เกมใหม่ประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคยนะครับต้องบอกว่าหลายสัปดาห์ก็จะมีเกมใหม่มาแนะนำแล้วก็ในสัปดาห์นี้ก็มีเกมใหม่มาแนะนำอีกเช่นเคย แล้วก็เกมใหม่ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่น่าเล่นทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะหาเกมใหม่อยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์จะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนในที่การสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือเกมไหนน่าเล่นกันบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย หลายคนนะครับรอคอยเกมนี้มานานนะครับต้องบอกเลยว่าเปิดให้บริการกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าง Call of Duty Warzone Mobile นะครับซึ่งเปิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับก็คือเมื่อวานนั่นแหละนะครับเป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่ทำออกมาได้ดี แล้วก็ค่อนข้างจะกินสเปคมากๆเพราะตัวเกมเนี่ยจะรับรองคนได้มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าคนก็คือเยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่จะเป็นแนว Battle Royale นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับถอดแบบจาก พี ซี โดยตรงเลยอาวุธปืนต่างๆ เราเนี่ยสามารถปรับแต่งได้ตามที่เราต้องการนะมีไอเทมมีตัวละครมี Battle Pass ให้เราได้เลือกเล่นกันเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากลองเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถมาลองโหลดเล่นเกมนี้กันได้ แล้วก็ภาพมาในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนั่นเองนะเกมเล่นชิวๆเล่นเพลินๆกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Kiss in Hell Fantasy Otome นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวจีบหนุ่มนะครับที่เป็นหนุ่มเกี่ยวกับปีศาจที่อยู่ในโลกแฟนตาซีมันก็จะมีพวกหลายๆเผ่าพันธุ์ที่เราเนี่ยสามารถไปพูดคุยกันได้ ซึ่งตัวเกมมันจะเป็นเกมแบบว่าเนื้อเรื่องแล้วก็พูดคุยกันแล้วก็มีการตอบคำถามด้วยนั่นเองนะครับซึ่งภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยมันจะเป็นการ์ตูนการ์ตูนหน่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเกมมันจะเล่นตามเนื้อเรื่องเล่นตาม episode ตัวเกมในเกมนี้จะเล่นด้วยระบบแนวตั้งนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนวบริหารจัดการระบบความปลอดภัยกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Airport Boss นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เล่นไม่ยากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องดูแลผู้โดยสารหรือว่าดูแลสิ่งของต่างๆ เพื่อให้เขาเนี่ยขึ้นเครื่องบินได้ดีที่สุด หรือว่าขึ้นเครื่องบินได้ปลอดภัยที่สุดนะครับตัวเกมมันก็มีหลากหลายแผนกที่เราเนี่ยจะต้องไปทำกันก็อย่างเช่นการไปเป็นแผนกขนส่งแผนกตรวจค้นนะครับก่อนที่เขาเนี่ยจะขึ้นเครื่องว่าเขาเนี่ยนำสิ่งของผิดกฎหมายเนี่ยขึ้นมาหรือเปล่านะครับมีแผนกที่ขนสัมภาระก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นไม่ยากนะครับเล่นง่ายๆแล้วก็ภาพกราฟิกไม่กินสเปคแต่ว่าตัวเกมยังไม่มีใน Android นะครับมีเฉพาะใน ios เท่านั้นนะครับในตอนนี้เนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกม พี ซี ที่ลงให้มือถือกันอีกแล้วนะผ่านระบบสมาชิกของ Netflix กันอีกเช่นเคยอย่างเกม Hades นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Hades เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเทพลูกชายแห่ง Hades นะครับที่อยู่ในโลก Underworld ที่เราเนี่ยจะต้องหาทางออกจากที่นั่นให้ได้เกมแนว roguelike อาร์ พี จี ที่จะต้องตะลุย dungeon ไปเรื่อยๆซึ่งภายใน Underworld เนี่ยมันก็จะมีปีศาจต่างๆที่จะคอยดักทำร้ายเราอยู่เราเนี่ยก็ต้องต่อสู้เขาให้ได้การต่อสู้เนี่ยมันก็จะมีพลังต่างๆที่เราเนี่ยสามารถเลือกใช้ได้ตามที่เราต้องการแล้วก็เมื่อเราตายเราก็จะกลับไปเกิดใหม่ด่านแรกใหม่นั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะบอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบเล่นเกมในสไตล์แนวนี้อยู่แล้วแล้วก็ผสมแนวเนื้อเรื่องด้วยเนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยก็กราฟิกค่อนข้างที่ทำออกมาได้ค่อนข้างที่ดีเลยนะครับใครต้องการจะเล่นก็ลองเล่นกันดูแล้วกันนะเราก็มาอยู่สำหรับเกมต่อมานะครับซึ่งตัวเกมต่อมาเนี่ยจะเป็นเกมแนว Turn Based อาร์ พี จี ที่เราเนี่ยจะอยู่ในโลกแห่งเวทมนต์นะครับซึ่งตัวเกมก็จะมีชื่อว่า Elemental นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะเล่นตามด่านเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวเกมมันจะสามารถจัดทีมตัวละครแล้วก็ไปสู้กับฝั่งศัตรูได้ตัวเกมเนี่ยมันเราเนี่ยจะสามารถใช้พลังห้าธาตุดินน้ำลมไฟแล้วก็ความมืดได้เหมือนกันนะครับตัวเกมก็จะมีโหมดที่สามารถเล่นกับผู้อื่นได้แล้วก็เล่นกับบอทได้เหมือนกันนะครับเนาะภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็จะมีการอัปเกรดตัวละครได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับก็ยังคงอยู่กับเกมแนว Turn Based อยู่นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Junkineering นั่นเองนะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกม Turn Based อาร์ พี จี ที่เราเนี่ยจะสร้างทีมหุ่นยนต์จากเศษขยะเนี่ยมาต่อสู้กันในดินแดนที่รกร้างนะครับซึ่งตัวเกมเป็นเกมที่เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการตกแต่งหรือว่าการประดิษฐ์ตัวละครนะครับเพราะว่าตัวเกมนี้มันสามารถตกแต่งตัวละครได้ตามที่เราต้องการหรือเราสามารถเปลี่ยนอาวุธยุทโธปกรณ์เปลี่ยนชุดเกราะได้ตามที่เราต้องการเลยซึ่งตัวเกมมันจะเป็นการเล่นแบบว่าตามด่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวละครหรือว่าตัวฝั่งตรงข้ามก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันยังสามารถใช้ skill ที่ตามที่เราต้องการด้วยนะครับเราใช้อันไหนก็สามารถตั้งมาได้เลยนะครับเนาะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับเกมแนว Idle อาร์ พี จี ที่เล่นเพลินเล่นมันๆแล้วก็เล่นสนุกสนุกเล่นในหากันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Boomerang อาร์ พี จี นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Boomerang อาร์ พี จี เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องรับบทเป็นเจ้ารูทนะครับที่จะต้องต่อสู้กับพวกปีศาจไปได้ซึ่งในการต่อสู้ของเขาเนี่ยเขาก็เหมือนว่าสืบทอดบูมแรงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปสู้กับฝั่งปีศาจนั่นเองนะครับตัวบูมแรงภายในเกมนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีเยอะแล้วก็ความแตกต่างในการใช้งานมันก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นบูมแรงที่สามารถชิ่งได้บูมแรงที่สามารถเจาะเกราะได้หรือว่าบูมแรงที่สามารถตี เป็นรวมกลุ่มก็ได้เหมือนกัน ตัวเกมก็จะมีการตกแต่งบ้านเรือนของเราได้ด้วย แล้วก็ตัวเกมสามารถจัดทีมได้ด้วยเหมือนกันนำเอาเราทุกน้องเนี่ยมาต่อสู้กับเราได้ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็จะมีความฮาอยู่ในตัวอยู่แล้วนะ เกม อาร์ พี จี เกมนี้นะครับจะมีชื่อว่า Dark Slayer นะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ที่เราเนี่ยจะอยู่ในโลกสุดแฟนตาซีที่จะต้องต่อสู้กับพวกปีศาจแล้วก็ตัวเกมจะมีเนื้อเรื่องให้เราได้อ่านกันด้วย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยเราเนี่ยสามารถจัดทีมตัวละครที่ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะเอาตัวไหนมาเล่นในการผจญภัยของเรา ตัวเกมเนี่ยมันจะไม่มีอะไรมากเลยแค่ต้องเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆก็จะมีปีศาจให้เราจัดการแล้วก็ตัวเกมมันจะเล่นด้วยระบบแบบ real time เลยนะครับแล้วก็สามารถตกแต่งตัวละครอัปเกรดตัวละครให้แข็งแกร่งเพิ่มมาขึ้นได้กราฟิกไม่ได้สวยมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นั่นเองนะเกมใน Idle อาร์ พี จี เกมหนึ่งนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Headless Knight นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นอัศวินผู้กล้าหาญที่ไม่มีหัวนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยจะต้องทำภารกิจให้รู้เรื่องไปให้ได้ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องไปตะลุย dungeon ในป่าที่เราไม่รู้จัก ซึ่งตัวเกมเป็นเกมที่เล่นง่ายๆ เล่นชิวๆเพราะว่าตัวเกมมันเป็นเกมใน Idle อาร์ พี จี เรามีเพียงแค่หน้าที่ในการกด up skill หรือว่ากดอัปเกรดต่างๆ แค่นั้นก็สำหรับใครที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันได้นะเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินได้นะ เกมใน อาร์ พี จี ตะลุย dungeon ทำภารกิจไปเรื่อยๆ ที่จะต้องไปช่วยเจ้าหญิงกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Guardian War นั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเป็นเกมเล่นไม่ยากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องใช้อัศวินของเราเนี่ยที่ได้มาในแต่ละด่านเนี่ยเพื่อไปช่วยเจ้าหญิง ตัวเกมมันจะมีภาพกราฟิกออกแนว pixel art มือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะมีตัวละครต่างๆที่เราเนี่ยจะต้องไปรวบรวมกันค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวแล้วก็ตัวเกมจะเล่นง่ายมากๆ แค่เรากดนิ้วเดียวก็สามารถต่อสู้ได้แล้วนะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมที่ทำจากซีรีส์ในบอร์ดเกมกันบ้าง หรือว่าในหนังกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Dune Imperium นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ไม่ชื่นชอบก็คือไม่ชื่นชอบเลยนะมันจะอารมณ์คล้ายเกมวางแผนที่จะต้องวางการ์ดของเราเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับเพื่อจะได้วางแผนกลยุทธ์ในการตัดสินใจต่างๆ ตัวเกมมันเป็นเกมที่ต้องใช้หัวคิดเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยภาพกราฟิกไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเน้นการวางแผนเลยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันได้ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันเป็นเกมเสียตังค์เนาะราคาก็ถือว่าแพงอยู่เหมือนกันนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถมาลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Cookie Run with Castle นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Cookie Run ในภาคนี้เนี่ยจะเป็นภาคที่จะทำแบบเกมเรียงเหรียญนะครับให้เราเรียงเหรียญเนี่ยก็ได้ให้ชนะตามที่ quest เขากำหนดหรือว่าตามที่ด่านเขากำหนดให้นะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็ยังคงอยู่ในธีม Cookie Run เลย แต่ว่ามันจะอารมณ์คล้ายๆตัวของแม่มดพ่อมดนิดหน่อย แต่ว่าตัวละครภายในตัวเกมเนี่ยก็จะเอาตัวละครภายใน Cookie Run เนี่ยมาเป็นตัวละครหลักนะครับซึ่งแต่ละตัวละครก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปในการทำลายเหรียญของเรานั่นเองนะครับเนาะก็ถ้าใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นกันได้เป็นเกมที่เล่นง่ายๆเล่นชิวๆเล่นเพลินๆได้นั่นเองนะเกมต่อมานะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แล้วก็มาหาเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี มาใหม่ด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Light of Cross นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะมี หก คลาสให้เราได้เลือกเล่นกัน ซึ่งแต่ละคลาสก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไป ตัวเกมมันจะอยู่ในภาพกราฟิกสุดสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ภาพตัวเกมมันจะเป็นภาพออกแนว สาม ดี เลยนะครับตัวเกมจะเล่นตาม quest เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังสามารถใช้ระบบ auto ในการเดินในการโจมตีได้เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากเดินเองตัวเกมก็มีให้ตัวเกมก็จะมีระบบการอัปเกรด ระบบการเปิดกาชาเพื่อเอาสิ่งของต่างๆ ด้วยเหมือนกันนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ Bro Royal นั่นเองนะครับหรือว่า Bro Royal นั่นเองนะครับที่ภาษาฝรั่งเขาคุยกันนะครับแต่ว่าตัวเกมนะครับเป็นเกมแนว Multiplayer Shooter ก็คือยิงกันจนกว่าจะหมดเวลาหรือว่าจนกว่า quest เราเนี่ยจะสำเร็จแต่ว่าหลักๆตัวเกมก็คือการยิงกันจนกว่าเวลาจะหมดนั่นเองเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นง่ายๆเล่นชิวๆก็คือมันจะส่งคนลงมาใน map map หนึ่งแล้วก็ยิงกันจนกว่าใครจะตาย หรือว่าใครจะเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมี skill ที่หลากหลายเลย เราก็สามารถใช้ skill ทั้งระเบิดทั้งการ stun เพื่อให้ตัวของ เอ็น พี ซี เนี่ยไปตี เราก็สามารถชนะได้แล้วก็ตัวละครเราเนี่ยยังสามารถเลือกเล่นได้ตามที่เราต้องการว่าเราเนี่ยจะเอาตัวละครตัวไหนนั่นเองนะครับแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะยิงตามแบบว่าเหมือนหนังในที่เรารู้จักเลยแต่ละตัวมันก็คือหน้าคล้ายๆในหนังเลยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับจากเปิดตัวใน store นอกไปนะครับก็คือ Final Fantasy เจ็ด Ever Crisis นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว อาร์ พี จี บวกผสมแนว Turn Based ที่จะนำเนื้อเรื่องใน Final Fantasy เจ็ด เนี่ยมาใส่ในภาคนี้นะครับที่อยู่บนภาคมือถือนั่นเองนะครับตัวเกมมันจะเป็นแนว Turn Based อาร์ พี จี นะครับแล้วก็ตะลุยตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ แล้วก็คัดทรง cutscene ทำออกมาได้ดีมากๆ เพราะว่ากราฟิกค่อนข้างสวยแล้วก็กินสเปคโคตรๆความจำเยอะมากๆเลยนะครับเนาะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่สำหรับแฟน Final Fantasy ที่อยากจะหาเกมในมือถือเล่นเกมนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยกราฟิกก็ถือว่าดูดี มีการเปิดการจองมีการอัปเกรดต่างๆนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับโอเคนะครับก็มีบ้างสลับ สิบห้า เกมมาใหม่นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผม